สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมกับมาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย โอ้โหมื้อนี้บ่มีเวลาให้เลยครับวันแม่ก็คือว่าสวัสดีวันแม่นำเด้อครับวันที่สิบสองสิงหาคม สู้ๆสู้ๆไหมนะครับผม มื้อก็เพิ่งจะว่างอันนี้ก็เที่ยงจะบ่ายแล้วเนาะ อันก็ได้แม่มาหามื้อนี้ก็เลยได้อยู่กับแม่ ก็บ่ทันได้มีเวลาลงให้ อยู่กับแม่คุยกับแม่วันแม่แม่ก็เพิ่งกลับไปแล้วครับ ก็นอนแม่ก็มานอนนำคืนนึงก็เพิ่งจะได้คุยได้ทักทาย อันนี้ก็มาให้เบิ่งบรรยากาศก่อนเด้อครับก็บ่ทันได้มีเวลาคือว่าเฮา วันแม่เนาะแม่ก็มาหานำ วันหยุดของเฮานี่ล่ะก็ เพิ่งจะได้อัดลงให้ครับสู้ๆต่อไปครับ มาเบิ่งผลของหมู่ว่านนี่เฮาก็มาลงตัวเลขให้คือเก่าแล้วครับก็คือว่าเลข ก็ต้องมีเข้ามีหลุดเนาะเฮาก็เว้าก่อนเนาะ เสียดายมื้อวานนี้เด้อครับเนาะเผื่อผู้ใดได้เบิ่งคลิป อ่ะมื้อวานนี้ก็แฮงบ่มีเวลาเลยครับอยู่โรงงานเด้อครับมื้อวานนี้เนาะมื้อวานอยู่โรงงาน ก็ได้เฮ็ดแค่แบบนั้นให้เพื่อจะลงตัวเลข ไทยวิดีโอแบบนั้นก็คือว่า มันเร่งด่วนดีๆครับมันก็ต้องขอโทษขออภัยก็คือว่าเฮาต้องมีวิดีโอจักหน่อยนึงนะครับเพื่อจะลงภาพได้เนาะ อันนี้เฮาก็ มาลงคลิปให้คือเก่าแล้วครับกับตัวเลขของเฮาเนาะเฮาก็บ่ได้ ลงหน้าตาเด้อครับบ่ทันได้ เตรียมพร้อมเนาะก็เลยเอาแบบนี้เนาะอย่าว่ากันเด้อครับเฮาก็ต้อง เว้ากันก่อนเนาะ พูดคุยทักทายเว้ากันก่อนนี่อยู่บ้านก็เลยเอาแบบนี้เนาะมื้อนี้เนาะบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาก็บ่เป็นหยังเนาะครับผม คือว่ามันเร่งด่วน มันบ่ทันได้มีเวลานะครับผมต้องเข้าใจกันเนาะก็ เลขเข้าเลขหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยกับแนวทางของทางช่องเฮาเนาะ มา หมู่วานนี้เฮา บ่มาเลยเนาะเฮาหลุดไปครับ เด่นเป็นแปดรองเป็นสาม มันมาสามหกเนาะ ปกติแล้วก็บ่มีอีกครับบนก็จะเป็น หกสองแปดเนาะแปดสองเฮาก็บ่มีครับ ดาวเฮาก็หลุดไปเนาะดาวขอหยุดพักก่อนจักหน่อยนึงครับก็คือว่า เดี๋ยวเลขมันเข้าก่อนนะครับให้เลขคำนวณมันเข้าก่อนสักตาหนึ่งก็สิมาลงให้อยู่ครับ ก็สิมาลงให้ขอหยุดพักจากก่อนบ่ทันได้ เตรียมตัวครับบ่ทันได้คิดมาเนาะ ส่วน คลิปนี้บ่รู้ว่าเสียงมันจะเข้าบ่เด้อครับก็ ใส่ใส่อยู่ครับพยายามว่าให้เว้าดังๆเนาะ มา มื้ออื่นเดี๋ยวก่อนครับวันที่สิบสองเนาะมื้อนี้เนาะเฮาก็มาเที่ยงบ่ายแล้วจะทันบ่ก็คือว่าแนวทางไว้ครับถ้าผู้ใดทันก็เออทันเนาะเฮาก็ต้องขอโทษภัยมันมัน เฮ็ดงานประจำนำครับมันมันยากหลายเนาะมันยุ่งเฮาแต่ก็ยังอยากมาลงให้คือเก่าล่ะครับ มา มาเบิ่งกับตัวเลขของเฮาก่อนครับ ตัวเลขของเฮาก็คือว่า วันที่สิบสองสิงหาฮานอยเด้อพิเศษ ปกติ วี ไอ พี ก็เลขเขาแล้วก็ขอให้หยุดขอให้มันเขาเนาะเมื่อวานนี้มันเฉียดไปทั้งบนทั้งล่างมันจอบ่เขาเนาะถ้าสายหลุดก็มันจะพอได้อยู่เนาะสายหลุดก็ขอให้ตัวเด่นของเฮาแหละครับหลุดไปครับตัวหนึ่งก็พอครับ มามือนี้ก็คือว่าให้เด่นเด่นเป็นเจ็ดล่องล่องนี้เฮาให้เป็นเบิ้ลนะครับ เบิ้ลแต่เฮาจะจับเบิ้ลมาให้อยู่เฮาให้เด่นเป็นเจ็ดตัวเดียว แล้วก็เบิ้ลไว้ครับ ลงเบิ้ลไว้ มาเด่นเป็นเจ็ดให้ตัวเน้นตัวแดงเฮาก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งก็เจ็ดแปดเน้นตัวเน้นตัวแดงเลยครับ มาเจ็ดจับคู่มากเจ็ดจับคู่มากก็จะมีเจ็ดสี่เจ็ดหกให้ตัวตัวกันของเจ็ดเขาให้หาเก้ากับศูนย์สามเด้อครับหาเก้ากับศูนย์สามได้ยินบ่น้อครับก็คือว่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดสี่เจ็ดหกครับหาเก้ากับศูนย์สามเป็นตัวกันของเจ็ดเท่าเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจแนวทางเบิ่งกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้ามักก็กดไลค์ให้แน่เด้อครับผมเนาะกดแชร์ไปนำเด้อครับให้เขามารับชมกันเบิ่งนะครับผมก็เดี๋ยวก็จะถ้าแม่นได้มีเวลาก็คือว่าเพื่อนพุ่นละครับ มี early เนาะกันยาสิ้นกันยาเขาก็จะลงทุกมื้อแล้วครับสิ้นกันยาเริ่มตุลาเนาะอันช่วงนี้มันงานหนักคักเมื่อยคักอีหลีครับมันก็เลยได้มาแบบนี้เนาะมาอีกให้เบิ้ลเด่นเป็นเจ็ดลองเป็นเบิ้ลคือว่าเฮามีคิดว่ามื้อนี้มีเบิ้ลครับเฮาก็เลยจัดเบิ้ลมาก็คือว่าหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดนี่แหละครับเบิ้ลตัวเบิ้ลของเฮาสู้ๆให้ตรงเบิ้งตุ๊กตาคือว่าสู้ๆไปด้วยกัน อีกอันหนึ่งก็คือนี่ครับ เงาะหามเงินหามทองมาฝากมาให้นะครับผม location อาจจะบ่สวยบ่สวยบ่หรูเฮาก็ให้เบิ่งไอ้เขียวๆครับ ความน่าฮักของช่องเฮาเนาะบ่มีหยังหลายนะครับ เบิ้ลหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดให้ตัวกันของเบิ้ลเด้อมื้อนี้เด้อให้สี่หนึ่งกับสี่หกครับสี่หนึ่งกับสี่หกเด้อครับ มาซูมซูมนะครับ ยิ้มหวานๆนะครับ สู้ๆนะครับผม สู้ๆไปน้ำกันนะครับ กับอันนี้ มีแกะหน้าฮักของเฮานี่ครับ จัดฟันน้ำพร้อม อันช่องของเฮาก็แบบว่า เอาแบบนี้นะครับ นี่นี่เนาะ มาส่งความน่าฮักคือเก่าครับ มา มาเว้าต่อกันอีกครับ มาจับสามตัวนะครับมื้อนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งพ่อแม่มาหา ขอให้มีความสุขวันแม่สิบสองสิงหา ห้าน้อยเฮาก็จะเข้าสามตัวตรงตรง จับคู่ให้แล้ว มีสี่ตัวสี่หาง จัดไปเด้อครับ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์ครับ กดไลค์ เป็นกำลังใจของทางช่องครับผม ก็คือว่า จับคู่มาแล้วครับ ให้ สามตัวเนาะสามตัวแปดเจ็ดหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งก็เก้าหกหก อีกตัวหนึ่งก็คือเก้าสี่หนึ่ง ตัวสุดท้ายของเฮาก็ให้เป็นเก้าแปดแปดมือนี้วันพระพร้อมเด้อวันแม่วันพระ เลขอาจจะมีเก้า เอารูดกับเจ็ดเด้อครับเจ็ดรูดเพื่อมีเจ็ดเก้าเนาะหาเก้า จังสี่ครับ เฮาจับสามตัวให้มีเก้ามีแปดไว้ เพราะว่ามันจิมา วันแม่สิบสองสิงหา เดือนแปด อาจจะมีเบิ่นแปดแปด นี่แหละครับเพราะว่ามือนี้มักเบิ่นเนาะ มักเบิ่นแล้วก็คิดว่ามันจะมาเบิ่นให้ครับ ก็เลย เด่นเป็นเจ็ด ไอ้ร่องก็เป็นเบิ่น คิดว่ามีเบิ่นนะครับผม การแนวทางนะครับเลขก็ต้องมีเขามีรูดฝากให้กำลังใจติดตามเบิ่งกันไปครับ สู้ๆไปน้ำกันนะครับฝากขอนี้น้ำเด้อครับฝากผู้ใดมักเลขก็กดไลค์ให้เลยนะครับมักบอก็กดไลค์ให้เลยครับ สามน้อยเด้อครับเฮาคิดมาให้พิเศษปกติ แล้วก็ วี ไอ พี หมู่ว่านมันหลุดแล้วมื้อนี้มันจะเข้าครับ เพราะว่าหมู่ว่านแค่เฮาจอว่าเขาเนาะ พลาดไปนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เข้าให้หนึ่งสามสามหนึ่ง มาสองมือติด แล้วก็ไปเข้าหวยเล่า มือมือนี้วันพฤวันพุธเนาะวันพุธเดี๋ยวมื้ออื่นเป็นวันพฤหัสเฮาก็จะมาลงหวยเล่าให้คือเก่าแล้วครับ กับแนวทางเนาะ ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม มันอยู่กับบรรยากาศเขียวๆบ่เห็นหน้าเห็นตา เอาแบบนี้ก็ได้เนาะเฮาอยู่เฮามันช่วงนี้บ่ทันได้ เตรียมพร้อมบ่ทันได้ อาบน้ำเสร็จสรรพพิธีครับ ฝากให้กำลังใจงอเงินงอทองเฮานำนี่ครับเพิ่นนะ เอามาชมความน่าฮักครับ ตัวเลขเขาก็จบไว้แล้วเนาะตัวเลขเขาก็คิดให้แล้วเด้อครับ บ่ได้ ฝากให้กำลังใจกันไปครับผม อยู่กับช่องกันไปเนาะ หากรับชมกันไปยาวๆครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชม